ช่องไหนมาสัมภาษณ์ได้เนี่ย
สวัสดี อ้าวว่าเปาอันเนี้ยแปลกใจมากเลยคนเนี้ย เป็นใครมาจากไหนไม่ยืนดูถูมี
บางคน
มาเข้าในวงจรชีวิตของปังกระเปาเนี่ย
บางคนถามว่า
เออ
แฟนใหม่เหรอ เพราะว่าพี่จังไม่อยู่
ครับ อ่า คิดว่าพี่ก็คิดอย่างนั้นอ่ะแต่โทรถามจัง
เป็นอ่า หลายคนก็ถามว่า อย่างอุงอิงก็ยังถามว่า แฟนบอกสิคือตาฮักแท้นางสิ
อ่า อ่าอ่า
แม่ว่าสิถามอยู่ อั่น อั่น ชินจังไปไสคือบ่เห็น
อ่า อ่าเปา
ชินจังไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
อ่า
งานกรุงเทพ
ใจความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมปกติไม่มีอะไรปอบอกว่าถ้า
อ่า อ่า
อยากให้ไปอยากให้ไปสู่ด้วยตนเองเบิ่งพออยู่นี่ก็คือถ่ายคลิปกับบ่ถ่ายให้จักเที่ย
อ่า
ไปหามึงกันนะมึงไปหาไปเชิญของเพราะอยู่นี่ก็คือเฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่ก็คือมีเฮา support แล้วมันเลยแบบร่องเรื่องร่องร้อยแหมยังไงก็ได้ ยังไงก็มีคนดูฉันนี่
คนรักกันยังไงก็ได้ มันต้องเป็นแบบนั้นแหละ
มันไม่ได้ ก็เขาเขารักเราเขาก็ต้อง
อ่าไม่ได้เพราะ
support เราสิ
อ๋อ
เราพูดถึงคนนี้น่ะ
อ่า
เป็นหลานบ่แม่นเป็นหลานนี่ข่อยเป็นหลานเขา
สัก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 อ่าอ่าสัก
ศักดิ์เป็นหลาน เพราะเขาเป็นน้องพ่อ
อ่า
น้องพ่อโดยสายเลือดแท้ที่แท้จริง
อ่าเนี่ยแฟนคลับ FC
คือปู่
เข้าใจผิดกันมานาน
ปู่ก็คือไปมีสะแฟนเออไอ้ภรรยาใหม่เมียใหม่ใช่ไหม
อืม อ่า
เมียเด็ก แล้วทีนี้ก็ก็เลยมีลูก
อ่า อ่า
คล้ายๆว่าลูกลงก็ได้เนาะ
อ่า
แล้วนี่ก็ไปทำงานอยู่กับปู่ใช่ไหมก็ได้เลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่ยังอยู่ในท้องอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
ได้ดูแล
อ๋อความสัมพันธ์
บางคนว่าเลี้ยงอยู่ในท้องได้ไงยังไม่ออกอ่ะก็เลี้ยงจริง
อืม
ก็ดูแลตั้งแต่อยู่ในท้องจริง ๆ ไปขายของตลาดตรงตลาดนัด
ไปด้วยกัน
ก็ไป เนี่ย
อ้าวแล้วทำไมเพิ่งเอามา
นี่แยกกับเขาตอนนี้มันเป็นหมอลำ
อ๋อ
ใช่
โอ้ไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ
story ก็เลยห่างกันมาสิบปี story คือห่างมาสิบปี เขาไปอยู่ลำปาง เขาเรียนอยู่
อ่า
ตอนนี้โตแล้วใช้งานได้รู้เรื่องแล้วรู้ความเก่ง
แล้วเรียนหนังสือเปล่าหนู
เรียน
หนูเรียนหนังสือเปล่า
เรียน
อ๋อ เรียน อันนี้ปิดเทอมเหรอ
ปิดเทอม
ปิดเทอม
อ๋อเรียนที่ไหนฮะ
ก็เลยให้มาช่วยงาน
เรียนลำปาง
อ๋อ เป็นคนเหนือแอลเหนือ
เออเป็นคนอีสาน
แต่ไม่แอวเหนือเลย ไม่แอวเหนือเรามาพูดแต่ไทยมีบ้านพาแต่พูดไทยอีสานกับเบาๆ
อืม
อ๋อ
แต่ฟังรู้เรื่องเบิดหนละ
อีสานว่าว่าว่าได้บ่
อืม ไม่คล่อง
ไม่คล่องแต่ได้
อืม
ผมก็ได้ แต่ไม่คล่อง
ก็เลยนี่ก็เลยอยู่บ้านป๋าบนบนบ่อย
อยาก อ่า อ่า
หนวกหูก็เลยพออยู่กับพี่
อ่า
ที่นี่ก็ก็เรียกพี่นั่นแหละ เพราะว่าเราเรานับถือตามตามอายุ
อ่า อ่า เป็นพี่กี่ปีนะ
วิพี่มดเราห่างจากเขายี่สิบเลยนะ
อ๋อ
ยี่สิบปีเลยนะ
เออ
อืม
ตอนนี้
เราสามหกแล้วนะ
อืมสามหกอ่ะ
ใช่ใช่ เขาก็สิบหกไง ก็ห่างกันสิบปียี่สิบไปยี่สิบปี
อ๋อ โอ้เปาสามหกเหรอ
ก็รุ่นพ่อเขาน่ะ
แก่พี่แก่กับเปานี้หน่อย
พี่หน่อยเท่าไหร่
ฮะ
รุ่นพวดลงแล้วมั้ง
ฮะ
รุ่นปู่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ปู่ ปู่จะมาหล่อขนาดนี้เหรอ
โอ้เพราะว่าพ่อหนูก็อายุน้อยกว่าพี่มดอีกนะ พ่อก็เพิ่งหกสิบเจ็ด
โอ้ยรุ่นน้อง ฮะ
เอ้ยพ่อเพิ่งห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
อ๋อ รุ่นน้อง
เออ
น้องทุกคนนะพ่อยุทธว่าแน่ยังแพ้ผมเลย อ่อนกว่าผมหลายปีนะเนี่ย
ยัง อ่อนอยู่แต่ว่าหน้าผมเนี่ยแก่กว่าป้าอีก
ไม่ใช่ อาอาจารย์เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ผมเพิ่งห้าสิบสามห้าสิบสี่เอง
โอ้โห เด็ก เด็กๆนะ <laughs> อาจารย์ แต่ความสามารถไม่ ไม่เด็กนะ อาจารย์นะ อันนี้ก็ความสามารถไม่เด็กในการถ่ายยูทูบ
เอาป๋าถ้าพูดราชการน่ะป๋าอยู่ราชการกี่ปี
ครับ อ๋อ 40 กว่าปี
สี่สิบปี ผมก็สามสิบกว่าปี ผมก็ไม่น้อยกว่าป๋านะถ้าพูดถึงว่าอายุราชการ
เออ
ราชการ
นะ
อา โอเค
สามสิบกว่าปีเนี่ย
เออ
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 ในด้านนี้นะด้านของป๋าก็สายงานของป๋าอีกต่างหากก็ช่ำชองแล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้หมดแล้ว
ของผมก็
วางมือแล้ว
เอามันก็
ไปตามวาระ
หัวโขนเขาให้เรามาอย่างนั้น
จบแล้ว
อันนี้เป็น
อะ อังเปาต่อครับ
เออ ก็เลยเอามามาใช้เอามาใช้งาน
เอ่อ FC เอ่อ
ก็จะได้นี่ไงเปิดเปิดเปิดเทอมแล้วก็จะซื้อโน้ตบุ๊กให้
ผมจำได้นะ ตอนที่อังเปารุ่งเรืองอะ ผมได้ประมาณ 10,000
ได้เยอะกว่านั้นจ้า
10,000 ประมาณ 10,000 2 ครั้ง
เยอะกว่า
2 ครั้ง 2 ครั้ง
เยอะกว่า
3 ครั้ง ประมาณ 15,000 ไม่เกินไม่ไม่เกิน
อะอันนั้นก็พูดถึงเรื่องเก่าไปเนาะมัน
ไม่เกิน ไม่ก็อยากพูดถึงอดีตเนี่ย คนเราอะ คือต้องพูดถึงอดีตในความดีของอังเปาก็มีให้ทุกคน
ก็ดีกับทุกคนแหละ
เออ
ก็เนี่ย ผมมีทุกวันนี้ก็เพ่ออั่งเปา
อา เนี่ย อา เนี่ยเห็นเปล่า เนี่ยความ
อ้าว
ไม่
ดี
ต้องว่าว่าบ่ได้เพราะอั่งเปานี่บ่แม่นว่าไปตัดลงเด้แล้วว่ามาข่อยพอข่อย่
ใช
แล้วข่อยสิมาว่าข่อยอีก
อาว่า
ใช่เป็นแรงบันดาลใจ
ย้อนย้อน ความดี เรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องยูทูบ
ความดีเรื่องอะไร อ๋อ
โซเชียล
สอนบอก
แค่นี้มี
ไม่ไม่ได้
แนะนำ
แต่เรื่องโซ
สอน
แนะนำ หรือว่า
ไม่แนะนำก็คือ
เปิดเปิดช่องให้เลย
ก็คือสร้างแรงบันดาลใจเลยแหละ
อ๋อคุย
คำว่าเปิดช่องมันก็ธรรมดาใครก็เปิดได้เปล่า
อืม
ใช่ไหมใครก็เปิดได้แล้วก็ทำ
แม่น
YouTube ใครก็ทำได้ แต่ว่า
แต่ก่อนนี่เปาเปิดช่อง
แรงบันดาลใจเนี่ย
อืม
บอสโจเนี่ยชวนผมทำตั้งแต่
แต่ไม่ทำ
ไม่ทำไม่ทำ
อา
เอากะ
ก็อยู่ด้วยกันมากันเลย
เอาตรงๆเนาะรายได้จาก YouTube เนี่ยจะให้กันดูตลอด
อืม
ดูเนี่ยไม่ได้มาอิจฉาหรืออะไรกัน
แม้กระทั่ง
ให้เป็นแรงบันดาลใจ
ว่าต้องทำนะ
แต่ตอนนี้ไม่ธรรม ไม่ธรรมดาแล้วนะ ตอนนี้
เก่งมากไม่ไม่ติ่งเก่งมาก
โอ้โฮ โอ้โฮ นี่เอ๊ยอา
อันนี้ก็ต้องยกให้แม่ติ่งเลยเด้อ
เพิ่งเพิ่งยกยอกันไปเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งชมกัน
ๆเนี่ย
นี่
ไปเมื่อกี้นี่
โอ้โฮ ไม่ ไม่ธรรมดา
สามสี่เดือนมันต้องยกให้แม่ติ่ง ผมไม่เกี่ยว
อ๋อ
แต่บอกไม่ได้หรอกว่าเท่าไหร่แต่ว่า คือดีคือเก่ง
ก็สุดยอดอะ
อืม
ด อัน แนวหน้าของสาวน้อยในมือยูทูบ
ก็ว่าได้นะเอาจริง
ลอง ลองกัน
เดือนเนี้ยว่าบอกเลย
ลองกรรชัยหน่อย
ไม่ถึงกับลองหรอก
หมายถึงว่าผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงที่ทำ YouTube ในวงอ่ะแม่ติ่งนะตอนเนี้ย
อา อืม ก็โอเค
อันดับหนึ่งได้เลยบอกเลย
ไปไหน คือไปไหนก็ฉันก็ถ่าย พูดกับฉัน ไม่พูดกับฉัน ฉันก็ถ่าย เออ
อันนี้เป็นความลับนะ ไม่ออกกล้องของแม่ติ่งคนเดียวเลยนะ
เพราะมันสุดยอดอยู่แล้ว ขอยืมสัก 2,000 ได้เปล่า เออ สุดยอดจริง ๆ เลย
เก่งเก่ง
เก่งจริง ๆ ยอมรับ เนี่ยเขาเรียกว่าคนเก่งต้องยอมรับ
เขาเรียกไม่ เพราะว่านี่นี่จะแบบชวนกันตลอดจะคุยกันเรื่องคอนเทนต์หรือว่าเนี่ยมานั่งซุ้มกันนี่บ่ได้เว้าพื้นของพี่น้องเว้าเรื่องแต่เรื่อง
อืม
YouTube
แม่น
เรื่อง
อืม
เขาไปจังไดเขาเสีย
งาน
อืม
หมู่ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดวะจั่งสิมีคนเบิ่งไปถ่ายหยัง
จังไดพี่น้อง
อืม
จั่งไปหั้นไปนี่ก็ชวนกันไปถ่ายไปเฮวๆไป
เออ เทคนิค อา บอกเทคนิคใน ในช่อง ช่องป๋ามดเลย
เทคนิค
เทคนิค อ่า เทคนิค
เทคนิคการถ่ายยูทูบเหรอขยันอย่างเดียวเลย
ของอังเปาในการส่วนตัว
ขยัน
อ่า ขยัน
ขยันคอนเทนต์
อยู่ที่ความขยัน
คอนเทนต์
คอนเทนต์นี่เป็นรองขยันนะ
ของป๊า
อา
คอนเทนต์เก่ง อันนี้ก็ดี แต่ถ้าไม่มีตัวตนคอนเทนต์ดีแค่ไหนคนก็ไม่ดู
อา ครับผม
หนึ่งต้องก็อย่างเราน่ะอย่างพี่บดก็มีเอกลักษณ์การพูดแล้วเราก็พูดพูดใช่ไหม
ไม่ ๆ ๆ คือทุกคนมี
ส่วนมาก
มีส่วน ส่วน ส่วนเอกลักษณ์ของตัวเองแต่อืม
ส่วนมากคนน่ะจะไม่ค่อยดูเราหรอก เพราะเราไม่ได้ถ่ายตัวเอง
อาๆ ๆ ๆ
คนจะฟังเสียงวางฟังเสียง
อาๆ
voice เราเนี่ย
ๆ ๆ อา ๆ
ใช่
แต่อังเปาก็โอเคเลย
หลายๆคนก็
แม่นครับ
หลายๆคนก็รู้อยู่ว่าเมียว่าล้าง่วงนอนเนาะป๋าแล้วแต่เราต้องถีบตัวเองขึ้นมาเออต้องฝืนกับของเนาะเปาเนาะ
ไม่ อา ขี้เกียจ ผมขับมาโอเค อ่า ก็มีความพยายามอะผมเอาตามธรรมชาติผม
ถ้าบ่ฝืนก็
ผมไม่ได้
เอาจริงๆพ่อยุทธถ้าไม่มีแม่ติ่งนะบอกเลย ช่องจะไม่ไปไหนเลย
ไม่ได้เลย
เพราะพ่อยุทธแกทำหลายหน้าที่
อะ ไม่ แกทำทุก เอ่อ พูดภาษาชาวบ้านขออนุญาตนะครับ สากกะเบือยันเรือรบ เอางี้ดีกว่า จริงไหมพ่อยุทธ เพราะว่าพ่อยุทธทำทุกอย่าง งานทุกอย่างต้องผ่าน
ไม่เดือนหลังๆมานี่พ่อหนักหัวไหมเห็นว่าหลังๆมาพ่อเลยว่าได้ขึ้นลำเลยเพราะว่าไม่ไหว
อา อา
คำว่าไม่ไหวก็คือเขานอนตีสองแม่นบ่ตีสามตีสี่พะวงฉากยันบ่มีผู้ปลุก
อา อา
กลัวไม่มีคนมาเรียกเรากลัวตกฉาก
นั่นแหละ คือฉากมันไม่ต้องขึ้นก็ได้ แต่หน้าที่ตรงนี้ โอ้โฮ
ใช่เราก็ต้องทำแต่ว่าตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ให้ให้พ่อแหลมทำแทน
เออ ใช่ ให้ อ๋อ
ให้พ่อแหลมทำแทนเพราะเพราะฉากมันเรื่องมันไม่ถึงพ่อแหลมมันสว่าง
อืม ให้ผู้ใหญ่ทำแทนไป
ครับให้พ่อแหลมขึ้นทำแทน
อืม
ติดได้ยัง
ก็เราก็ไม่ต้องไปพะวงในส่วนนั้น
อังเปานี่คือ
พี่เปียวล่ะ
อังเปาเขาภาระเยอะนะ อังเปาเนี่ยภาระเยอะ
เยอะก็ต้อง active ตัวเองนี่แหละไม่ใช่ว่าขยันอย่างเดียวนะมันมันจำเป็น
แอ็กทิฟแล้วก็เอ๊ยถามจังแล้วไอ้จังเอ็ง เอ่อ ไม่คบกับอังเปาแล้วเหรอ โทรหามันน่ะ
ก็โหลดอยู่นะ
มันบอกไม่ แยกกันทำงาน ยังเหมือนเดิมทุกอย่างพี่มด เออ ก็โอเคจบ อา มันก็ไปได้เรื่อย
เหนื่อยก็อดเอา ทนเอา มันมีงานไหนที่สบายหรอก
ๆอืม ทุกอย่างอะ
ไม่มี
ทุกอย่างอะพ่อยุทธ แต่สิ่งที่ได้มามันไม่ใช่ได้มาเหมือนขนมหวาน หรือว่าอะไรนะ
ไม่แรงบันดาลใจที่อังเปาให้มาก็คือ
เออ
เราทำอย่างเงี้ย
อืม
เราคิดว่าเราลำบากแต่เรามองกลับไปดูที่ว่า
เอาจริง ๆ มีอั่งเปากับยายไล
อา
ที่
อา
เลาสิเออเลาสิด่าอยู่ตลอดเออนอนอยู่หั้นล่ะ
เป็นแรงบันดาลใจเราตลอด
อา
อย่าสะไพก็ไปมาหาเงินหรือมาหาหยัง
ๆๆอา
เปากับมียายไลเป็นไอดอลหรือการชัย
อืม
ยายไลเขาเก่งมาก
ใช่
ยายไลเก่ง
มีการชัยเป็นไอดอลเลยตั้งแต่
เก่งเขามีเทค
อืม
ไหนแล้ว
คือคือยายไลเนี่ย
ไม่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 ผมว่ายายไรก็ไม่ได้เก่ง แต่ยายไรมีความกระตือรือร้น
ขยัน
มีความขยัน
ขยัน
ขยัน
ทำไว้ก่อน
ไม่มีใครเก่งนะครับ แต่
ไม่ใครเก่ง
อืม
คนเก่งนี่สู้คนขยันไม่ได้นะครับ
ใช่สู้ยายไรไม่ได้เรื่องขยัน
โอเค โอเคครับ
ยายไรนี่แกจะตั้งเวลาไว้เลย ฉันจะนอนเวลานี้
ถ่ายเวลานี้
ถ่ายเวลานี้ แกจะลุกขึ้นมาแล้วแกจะเดินไป ไปจบแกก็กลับมา
อืม
แล้วก็เดินไป
แล้วไปแล้วไปทายยังบอกอย่างไรเนี่ยต้องยางถือไปสิกล้องหนาหนาไปแหลมโทรศัพท์ดิ
เออ ไม่ได้ดูด้วยว่ากล้อง
โทรศัพท์แกจะอยู่อย่างนี้
แล้วก็ไม่ได้ดูว่าว่ากล้องกล้องใช้อะไร
แล้วก็ดูไป เออแกก็เดินไป
อืม
อย่างอยู่โดมเห็นไหมแกจะตื่นขึ้นมาตอนเช้าทุกวัน
วันก่อนที่คนจะตื่น
แล้วไม่ได้ถ่ายอะไร ถ่ายนกถ่ายหนูถ่ายอะไรของแกไป
เดิน
โอเค ขอบคุณมากอังเปานะครบเวลาแล้วพ่อยุทธ
ได้ครับสวัสดีครับ
แล้วก็หัวใจพ่อยุทธ
ค่ะ
สี่ห้องเลย ไม่เคยกระดิกไปไหนเลย ไม่ ไม่ ไม่ยอมถอนตัวเลยนะพ่อยุทธ ฮะ
เอาแต่ก่อนไม่เห็นไปแต่ก่อนเห็นไปเจาะบอสกับซ้อมเห็นไปเลยช่วงนี้
ก็มันเพลียมั่งอะไรมั่งเออ
อ๋อเหรอ
เขาให้ถ่ายป๋าถ่าย
เวลาอ๋อเข้าใจอยู่แต่คอนเทนต์บอสเอยคอนเทนต์พี่พี่มอสก็คือบอสกับซ้อไง
เออ เขาให้คอนเทนต์
คนจะดูดีใช่
มันอยู่ของใครของมันนะปะผมไปถ่ายบอสกับซอก็ไม่มีคนดูเท่าปานะ
เออ เออ ไม่ ๆ คือ คือ คือไม่ คือผมถ่ายบ้างไม่ได้
ป๋ามดเนี่ยเอาคลิปเดียวอยู่ได้แล้วอยู่กับบอสกับซ้อ
ไม่ ๆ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  ไปเรื่อย ๆ ไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ บางครั้งมันเหนื่อยเราก็ถ่าย
ขยันก็ถ่ายไม่ขยันก็ไม่ทำ
เออ เราทำเอาให้รายได้คงไม่ ไม่ไม่มีอะไรมากมาย
ไม่ไม่
แต่อยากสร้างให้คนเห็นว่า เอ่อ ความเคลื่อนไหวในช่องของเราบ้างนิดหน่อยพอ
โอเค ก็ดีแล้ว
โอเคครับพ่อยุทธครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากอังเปา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official กดไลก์กดแชร์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูช่องนี้นะครับผม สวัสดีครับ